บทที่ สิบเอ็ด นะคะ การวัดปริมาตรตอนที่สองนะคะ อ่ะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะคือเรื่องที่สามการเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในเรื่องนี้นะคะคือ เพื่อให้นักเรียนสามารถเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสมกับสิ่งของที่ต้องการตวงได้นะคะ การตวงนี้เป็นได้ทั้งของเหลวและก็ของแห้งนะคะอ่ะ มารู้จักเครื่องตวงชนิดต่างๆกันก่อนนะคะ เครื่องตวงชนิดแรกค่ะ อันนี้เราเรียกว่าถังนะคะ ถังนะคะจะใช้ตวงสิ่งของที่มีปริมาตรมากๆ เช่นข้าวสารห้ากระสอบ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นการตวงแบบเป็นถังเราจะตวงของ แห้งนะคะ เราจะตวงของแห้งแล้วเห็นไหมถังมันทำมาจากไม้เนาะมันอาจจะมีการรั่วซึมได้ส่วนใหญ่เขาจะเอาตวงของแห้งนะคะ ต่อไป อันนี้เราจะเป็นกระป๋องเนาะหน้าตาเป็นกระป๋องนะ ซึ่งกระป๋องนี้นะคะมีความจุเป็นลิตรค่ะ เป็นเครื่องตวงของแห้งเหมือนกันนะคะ ใช้ตวงสิ่งของที่มีปริมาตรตั้งแต่หนึ่งลิตรขึ้นไป เช่นถั่วเขียวสองลิตร น้ำตาลทรายสามลิตร หรือข้าวสารหนึ่งลิตร อย่างนี้นะคะ เออ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระป๋องแก้วนะคะ ที่มีปริมาตรเป็นลิตรเนาะ อ่า อันต่อไปค่ะ อันนี้เราจะเห็นเวลาที่เราต้องทำอ่าอาหารหรือทำขนมใช่ไหมอ่า ก็ เขาเรียกว่าช้อนตวงนะคะ ช้อนตวงใช้ตวงได้ทั้งของเหลวและของแห้งนะคะ
สองตัว
มีหลายขนาด ส่วนใหญ่จะจัดเป็นชุด สี่ถึงหก ชิ้นนะคะ ก็จะ มีมีหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ
ได้แก่
สิบห้ามิลลิลิตร หนึ่งช้อนชาห้ามิลลิลิตร
ได้แก่หนึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนชา
ห้ามิลลิลิตรหนึ่งครึ่งช้อนชา
และหนึ่งในสี่ของช้อนชานะคะ
ห้า มิลลิลิตรครึ่งช้อนชา
อ่ะ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนปิดไมค์ก่อนนะลูกนะ
และหนึ่งช้อน
หนูต้องปิดไมค์ก่อนนะคะ เออ แล้วหนูอ่านได้นะลูก เพื่อนจะได้ไม่ยินเสียงสะท้อนเนาะ อ่ะ อันนี้คล้ายๆเวลาที่เราจะต้องตวงทำขนมเนาะ เราเรียกว่าช้อนตวงนะคะ ก็จะมีอันใหญ่อันเล็กซ้อนกันไปเรื่อยๆเนาะ มีทั้งแบบเป็นสแตนเลสและก็เป็นพลาสติกนะคะ อันนี้เราเรียกว่าช้อนตวง อ่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นที่สี่แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าถ้วยตวงค่ะ สามารถตวงได้ทั้งของเหลวและของแห้งนะคะ จะมีขีดบอกปริมาตร มักใช้ตวงสิ่งของตั้งแต่ ห้าสิบ มิลลิลิตรขึ้นไป มีหลายขนาดที่พบทั่วไปมีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรไปจนถึงหนึ่งลิตรหมายความว่าขีดตรงนี้นะคะเขาจะบอกปริมาตรค่ะส่วนใหญ่เขาจะวัดตั้งแต่ห้าสิบมิลลิลิตรเนาะเออแล้วก็แล้วแต่ว่าสูงสุดมันจะวัดได้กี่ลิตรนะคะบางทีก็มีหนึ่งลิตรสองลิตรอย่างนี้ไปเลยก็มีเนาะอันนี้ก็เคยเห็นในภาพแบบฝึกหัดครั้งก่อนนะคะที่เราได้ทำกันไปนะ ต่อไปค่ะเครื่องตวงชนิดที่ห้าค่ะอันนี้ นี่ตรงนี้นะคะเราเรียกว่ากระบอกตวงค่ะกระบอกตวงใช้ตวงของเหลว นะคะมักใช้ในห้องปฏิบัติการมีหลายขนาดตั้งแต่ห้ามิลลิลิตรขึ้นไปคำว่าห้องปฏิบัติการหมายความว่าไงห้องวิทยาศาสตร์ที่มีการทดลองอะค่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้กระบอกตวงแบบนี้นะคะในการวัดปริมาตรเนาะก็จะเป็นแท่งยาวๆขึ้นไปมีขีดบอกข้างๆนะคะคล้ายๆกันกับถ้วยตวงเมื่อสักครู่นี้เนาะแต่เป็นแท่งยาวๆนะคะเป็นกระบอกเนาะ วัดได้ ต่ำสุดคือห้ามิลลิลิตรนะคะอ่าส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน ไม่เกินสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะมากที่สุดที่มันจะวัดได้เนาะแต่มันก็จะมีกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ เวียนกันไปนะคะอ่ะต่อไปค่ะเครื่องตวงแบบนี้นะคะอ่าเป็นสแตนเลสเนาะหรือไม่ก็จะเป็นพลาสติกนะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง และหยอดเครื่องนะคะอ่าถ้าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเขาก็จะเป็นสแตนเลสเนาะถ้าเป็นพลาสติกมันก็อาจจะกร่อนกร่อนได้นะคะอันนี้เขาไว้ตวงน้ำมันค่ะ ที่เราจะเห็นได้ตามปั๊มน้ำมันที่เขาจะต้องเติมน้ำมันเครื่องนะคะเนาะแต่หลังๆมันก็จะเป็นแบบกระติกเนาะกระติกแล้วมีสายออกแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะจะมีขีดบอก ปริมาตรเนาะเป็นลิตรกี่ลิตรอย่างนี้นะคะอ่ามาค่ะเรารู้จัก
เรารู้จัก
เรารู้จักเครื่องตวงกันแล้วเราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ดจุดสาม ค่ะอ่ะเปิดไป สิบเอ็ดจุดสาม การเลือกเครื่องตวงที่เหมาะสม อ่านี่คือแบบฝึกหัดอันแรกใช่ไหมคะอยู่หน้าเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมคะหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดตอนนี้ทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ
โอเค ทุกคนไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เห็นไหมคะเขากำหนดเครื่องตวงให้กี่ชิ้นลูก ถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมคะกระบอกตวงขนาดยี่สิบห้ามิลลิลิตร ถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรและกระบอกตวงห้าร้อยมิลลิลิตรมีทั้งหมดสี่ขนาดใช่ไหมคะถามว่าขนาดซ้ำกันไหมลูก
ไม่ครับ
อ่าขนาดไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมคะมีได้หลากหลายสังเกตนะโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าตอบได้มากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วทีนี้ในแบบฝึกหัดเนาะคำว่าได้มากกว่าหนึ่งอย่างครูปอก็เลยจะให้เด็กๆนะกำหนดตัวอักษรกำหนดตัวอักษรแทนเครื่องตวงแต่ละอันเพื่อนำไปเขียนด้านล่างนะคะโดยอันแรกนะคะถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครูปอให้แทนเป็น A ค่ะอ่ะเด็กๆเขียนตัว A ลงไปตามภาพเลยค่ะ ต่อไปกระบอกตวงขนาดยี่สิบห้ามิลลิลิตรครูปอให้แทนเป็นตัว B ค่ะ เสร็จยัง B แล้ว ต่อไปถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรครูปอให้แทนเป็น C ค่ะ และสุดท้ายกระบอกตวงขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรครูปอให้แทนเป็น D ค่ะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าหนูเลือกตอบถ้วยตวงขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหนูก็แค่เขียนตัว A ลงไปไม่ต้องเขียนข้อความโอเคไหมอ่ะตอนนี้ทุกคนเสร็จยัง A B C D ค่ะเรียงตามภาพลงมาเลยเออ
นะครับ เสร็จแล้วค่ะ
ฉะนั้นเวลาเราตอบเราจะตอบแค่ A B C หรือ D ลงไปเฉยๆนะคะเราจะไม่เขียนข้อความเนาะไม่งั้นมันยาวมันจะเสร็จไม่ทัน อ่าถ้าทุกคนเสร็จแล้วนะคะไปดูที่ข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งเขาบอกว่า น้ำส้มปริมาตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรเลือกใช้ A B หรือ A B C หรือ D เป็นเครื่องตวงดีคะดูจากภาพสิ
เอ
อ่าถูกต้องอันแรกคือใช้ A พอมันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันสามารถใช้กับ ใช้ถ้วยตวง A ได้นะคะแต่ต้องใช้สองอันใช่ไหมเพราะว่าถ้วย A มันวัดได้แค่หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เออมันใช้ A ได้แล้วครูปอถามมันนอกจากใช้ A ได้ยังใช้อะไรได้อีก
ดีครับ
ถูกต้องค่ะ A กับ D ค่ะอ่าถูกต้อง ถ้าใช้ A เนี่ยมันต้องใช้สองอันใช่ไหมเพราะมันคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรใช่ไหมคะต้องใช้ A สองอันอันนึงเต็มอันนึงไม่เต็มส่วน D เนี่ยใช้อันเดียวก็พอใช่ไหมคะส่วนนอกนั้นคือ ถ้าจะใช้ B มันก็ต้องใช้เยอะมากเนาะมันมันไม่เหมาะสมนะคะหรือใช้ C ใช้ C ก็ไม่เหมาะสมเนาะเพราะมันขีดละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใช่ไหมเออมันไม่เหมาะกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะน้ำโอเลี้ยงปริมาตรแปดร้อยมิลลิลิตรเลือกใช้
ซี
ดี
ค่ะ
ซี
ซีครับ
C และ D ค่ะ ฉะนั้นตอบได้สองคำตอบค่ะ ใช้ C หรือ D ก็ได้ C หนึ่งลิตร อันนี้ใช้แค่อันเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะ แปดร้อย มิลลิลิตร ยังไม่เกิน หนึ่ง ลิตรเนาะ ส่วน D เนี่ยต้องใช้สองอันนะคะ เพราะมันได้สูงสุด ห้าร้อย มิลลิลิตรเนาะ ของที่เขาให้มาโอเลี้ยงเนี่ย แปดร้อย ฉะนั้นมันก็จะเต็ม หนึ่ง กระบอกตวงกับอีกกระบอกตวงหนึ่งก็ได้ สามร้อย เนาะอ่ะข้อที่สามค่ะ น้ำชาปริมาตร สี่ร้อยยี่สิบมิลลิลิตรเลือก
ดีครับ ดี
ดี
ใช้
ค่ะ
ดี
ใช้อะไรนะ
ดี ดี
ดีค่ะ
ดี
ถูกต้องค่ะ ใช้ D ค่ะ D D D ตัวเดียวเลย D ตัวเดียวเลยก็ได้ เนาะ D D ตัวเดียวเลยก็ได้นะคะ เออ หรือ หรือบางคนมีอีกไหม นอกจาก D
ฟ้าฟ้านี่ เรื่องเปิดมัน
D น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วเนาะ D เนาะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ น้ำเปล่าปริมาตร
น้ำเปล่า
เจ็ดสิบแปด มิลลิลิตร เลือกใช้
ดี
ดี
ครับ
ดีครับ
เจ็ดสิบแปด มิลลิลิตรเองนะ เจ็ดสิบแปด มิลลิลิตรนะ
ครับ เอค่ะ
มี
ตัวค่ะ
A
ครับ
กับ A กับ
บี
A กับ
บี
B ค่ะ เออ A กับ B
ถูก
ตอนนี้ ตอนนี้หน้าจอหนูขึ้นปกติไหมลูก
ปกติ
ปกติครับ
ปกติใช่ไหมอ๋อ
น่าจะดูแล้วไม่เขียนอะไร
เออ อ่ะ งั้นไปข้อห้าก่อน ข้อห้า ข้อห้า น้ำเปล่า สี่สิบ มิลลิลิตร เอ้ย น้ำมะนาว สี่สิบ มิลลิลิตร เลือกใช้
น้ำนอง
ตัวเดิมเลย
ตัวเอค่ะ เอ
ตัวเอครับ
อ่ะมี A กับ A
บี
กับ
บี
A กับ B ได้ค่ะ
บี
B เนี่ยมันต้องใช้ประมาณสักสองอันเนาะคะ มันต้องใช้สักสองอันเนาะ เป็น B นะคะ ข้อที่หก น้ำขิง สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ น้ำขิง สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ดีค่ะ ดี
บีครับ
ครับ ดีค่ะ
ใช้อันแรกคือใช้ A ค่ะ และมีได้อีกอันนึงค่ะ คือ
บี
D ค่ะ A กับ D ค่ะ
เ
เออ
เอกับบี
และข้อที่เจ็ด น้ำมะพร้าว สองร้อย มิลลิลิตร เลือกใช
เอ
้
เอครับ
อ่าเก่งมาก
ค่ะ
เอครับ
A แล้วมีอะไรอีก
ดี
บี
บี ค่ะ บีค่ะ
มี
บี
มี C ด้วยแล้วก็มี D ด้วยค่ะ ใช้ C ได้นะไอใช้ใช้ C ได้นะคะ เพราะว่ามันบอก ทีละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใช่ไหมมันบอก C ได้นะคะ และ D ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะสุดท้ายค่ะ ข้อที่แปดน้ำเชื่อมยี่สิบห้า มิลลิลิตร
บีครับ
บีครับ
บี ค่ะ บีค่ะ
โอเค B อันเดียวเลยใช่ไหมคะ ใช้กระบอกตวงหนึ่งอันเลยเนาะเออ
ค่ะ
อันนี้คือ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทำไมครูปอถึงใช้เป็น A D A B C D คะเพราะว่าอะไร
สั้นๆถ้าเขียนเป็น
อ่า
มันจะได้จำได้
อ่า มันสั้นแล้วทีนี้แต่รูปภาพจะต้องเขียนว่าอะไรคะ
เดี๋ยวมันจะไม่ทันค่ะ
อ่า รูปภาพหนูก็ต้องเขียนกำหนดนะลูกว่า
ถ้วยตวง
A คืออันไหนอ่ะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะ
ครูขา
ว่า
เขียนเป็นตัวเลขไม่ได้หรอคะ
เขียนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครูได้กำหนดตัวอักษร A B C D แบบนี้ไว้ให้ค่ะ เออ ทุกคนทันไหมตอนนี้หน้าจอทุกคนเปลี่ยนยัง
ยัง
เปลี่ยนแล้วครับ
เรียนแล้วค่ะ
เออ หน้าจอทุกคนเปลี่ยนแล้วเนาะ
ยังแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ฉะ ฉะนั้นตอนแรกเนี่ยครูกำหนดเป็น A คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ B เป็นยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ ตามภาพนี้เลยเนาะ ฉะนั้น มันก็เลยเป็นที่มากับการที่ใส่ตัวอักษรนี้แทนนะคะ จะได้สั้นๆง่ายๆเนาะ อ่ะ ไปค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยสิบแปดค่ะ หนึ่งร้อยสิบแปดคือ
มิลลิลิตรกับ ลิตร
คือลอลิงจุด มิลลิลิตรคือมอลอจุดนะคะอ่าข้อหนึ่งครูปอเฉลยไปแล้วนั่นก็คือน้ำชาเต็มเหยือกปริมาตรหกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ข้อที่สองน้ำผึ้งในเครื่องดื่ม มีปริมาตรสิบ
มิลลิลิตร
มิลลิลิตรอ่า
มิลลิลิตรค่ะ
ต่อไปน้ำปลาในถ้วยมีปริมาตรห้า
มิลลิลิตร
อ่ามิลลิลิตรค่ะ
ห้ามิลลิลิตร
น้ำปลาในถ้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นลิตรนะลูกถ้าเป็นลิตรคือประมาณน้ำโค้กประมาณสามขวดใหญ่นะคะ ต่อไปน้ำยาล้างจานในขวดมีปริมาตรสาม
ลิตร
ลิตรค่ะ
อ่าถูกต้องสามลิตรค่ะ ข้อห้าแป้งข้าวเจ้าทำขนมมีปริมาตรห้า
ลิตร
ห้าห้าลิตรค่ะ
ห้าลิตรค่ะ เออ ต่อไปค่ะ ข้อที่หกน้ำเต็มโอ่งมีปริมาตรสี่
โอ่งมีปริมาตรสี่ มิลลิลิตร
สี่หมื่นสองพัน
มิลลิลิตรค่ะ
สี่สิบสองลิตร
ค่ะ
มิลลิลิตรครับ
มิลลิลิตรนะคะข้อนี้ตอบมิลลิลิตรนะคะเพราะว่ามันให้มาเป็นหมื่นเนาะเป็นมิลลิลิตรเออเข้ากับสี่สิบสองลิตรถูกต้องนะคะแต่เอาตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะลูกยังไม่ต้องแปลงหน่วยนะคะต่อไปน้ำมะพร้าวเผาหนึ่งลูกมีปริมาตรสองร้อย
เท่ากับสี่สิบสองลิตร
ปริมาตรสองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
มิลลิลิตรครับ
มิลลิลิตรค่ะ
อ่า มิลลิลิตรถูกต้องค่ะอ่ะต่อไปน้ำเต้าหู้เต็มหม้อมีปริมาตร
หกลิตรครับ
หกลิตรค่ะอ่าน้ำเต้าหู้ถังใหญ่ๆเนาะหม้อใหญ่ๆนะคะต่อไปค่ะข้อที่เก้าน้ำส้มในขวดมีปริมาตรสอง
ลิตรค่ะ
สอง
ลิตร ลิตรครับครับ
ลิตร
ถูกต้องค่ะสองลิตรค่ะและสุดท้าย
ต้องค่ะสองลิตรค่ะและสุดท้าย
น้ำแอปเปิลในขวดมีปริมาตร
น้ำแอปเปิ้ลในขวดมีปริมาตร
สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรครับ
มิลลิลิตรค่ะ มิลลิลิตรค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะฉะนั้นข้อนี้นะคะ อนุญาตให้เขียนเป็นตัวย่อได้นะคะไม่ว่ากันเนาะขอให้หนูรู้ว่าตัวย่อตัวนั้นมันแทนว่าคำอะไรเนาะมิลลิลิตรตัวย่อคือมลจุดนะคะส่วนลิตรตัวย่อคือลจุด เลือกใช้ให้ถูกนะคะและต้องคิดถึงภาพความเป็นจริงด้วยเนาะอ่า ต่อไปเรื่องที่สี่ค่ะเรื่องของ การคาดคะเนปริมาตรและความจุเป็นลิตรค่ะการคาดคะเนปริมาตรและความจุเป็นลิตรข้อที่สี่นะคะ หน่วยตวงของลิตรนะคะลิตรนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า liter นะคะตัวย่อคือลอลิงจุดหรือตัว L นะคะตัว L พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดนะคะอ่าเผื่อเราจะไปเห็นอ่าที่มันอยู่บนผลิตภัณฑ์เนาะมันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษตัว L นะคะก็ให้มันรู้ไว้ว่ามันคือลิตรนะคะถ้าเป็นภาษาไทยเราจะใช้ลอจุดเนาะ มาอันแรกค่ะโยงเส้นกันดีกว่า ให้ใช้ไม้บรรทัดวางทาบนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะแล้วก็ขีดโยงนะคะ แบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดสี่ ค่ะการคาดคะเนปริมาตรและความจุเป็นลิตรนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ามีเพื่อนเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเฉลยกันโดยเขากำหนดขวดหนึ่งลิตรให้ค่ะเห็นไหมขวดหนึ่งลิตรให้ว่าเนี่ยคือปริมาตรหนึ่งลิตรนะฉันกำหนด A B C และ D มาให้
สองลิตร
แล้วให้หนูโยงค่ะว่า ปริมาตรที่เขากำหนดมาให้ตรงกับภาชนะไหนที่สุดเนาะอ่ะอย่างแรกค่ะสองลิตรควรโยงไปหาใครดี A B C หรือ D
เอ
ซีค่ะ
ซีค่ะ
ซีครับ
สองลิตรควรโยงไปหา
สองลิตรควรโยงไปหา
C ค่ะเออ
C ค่ะ เออ
หนึ่ง
ต่อไปปะ อ่ะปิดไมค์นะลูกคนไมค์สะท้อนนะคะ ต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรควรโยงไปหา
เอค่ะ
เอค่ะ
A ค่ะ เป็นกระป๋องเนาะ เป็นแค่กระป๋องนะคะ
มิลลิลิตรหรือเปล่าคุณครู
อะไรนะ
มิลลิลิตรหรือเปล่าครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าแสดงว่าครูปอพิมพ์ผิด โอเค
อีกข้อหนึ่งก็มิลลิลิตรค่ะ
โอเค มิลลิลิตร อีกข้อหนึ่งก็คือห้าร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
อ่า มีเพื่อนทำเสร็จแล้ว อ่า ถ้าทำเสร็จแล้วก็ดูเฉลยเลยเนาะ อ่า ห้าร้อย ห้าร้อยจะต้องเป็น A นะคะ กระป๋องเล็กๆห้าส่วนห้าร้อยมิลลิลิตรไปตรงไหนลูก ไป
บีค่ะ ดี
D ค่ะ และสุดท้าย เอ้ย ไป D เหรอ ไม่ใช่ ต้องไปเลยนะ
บีค่ะ บีครับ
ต้อง
ดี
บี บี
ค่ะ
ค่ะบี
ดีค่ะ นี่ถูกนิ้ว
ห้าร้อยมิลลิลิตรต้องไป B ใช่ไหมเออ
แต่ว่าผมมันใหญ่กว่า
เพราะว่าสามลิตรเนี่ยมันใหญ่กว่าใช่ไหมคะ มันใหญ่กว่าห้าร้อยมิลลิลิตรใช่ไหม ฉะนั้น อ่าครูโปครูปอโยงเส้นผิดแล้ว อันนี้จะต้องไป B และ สามลิตรจะต้องมา D ใช่ไหมคะ
ตอนแรกถูกครับ แล้วพอ ห้าร้อยมิลลิลิตรครูบอกว่าดี
<laughs>
ผมลบเลย
เออ อ่ะห้าร้อยต้องเป็น B นะคะ และสุดท้ายสามลิตรต้องเป็น D ค่ะ ขวดใหญ่สุดเลย
หนูทำหน้าต่อไปรอละ
โอ้โห หน้าต่อไปรอแล้ว
ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็บทสวดที่เขาจะมีเหมือนอาราธนาว่านำของนู่นนี่นั่นแต่ดีๆอ่ะ
เออ เอออ่ะปิดไมค์นะลูกนะ เสียงผู้ปกครองคุยแล้วนะลูกนะ ปิดไมค์นะ
ค่ะ
เออ ปิดไมค์นะลูกนะ โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้าใช่ไหม ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบมาหนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นดอกจันสีแดงข้างล่างไหมคะ เห็นไหม ดอกจันสีแดงข้างล่างเขาบอ
เห็นครับ
เสร็จแล้วค่ะ
กว่าอะไรนะ คำตอบอาจแตกต่างกัน แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถ ประมาณค่าได้แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ประมาณค่าอย่างไรให้เหมาะสมเนาะอ่ะอย่างเช่น เขากำหนดภาชนะเป็นลิตรให้ค่ะ มี A มี B มี C มี D และใส่น้ำมาให้ด้วยเนาะว่า A น้ำจะอยู่ประมาณนี้นะ ครึ่งถังใช่ไหม B ก็ไม่ครึ่งใช่ไหมคะ C ครึ่งไหม ไม่ครึ่งใช่ไหม D ก็เหมือนจะครึ่งใช่ไหมอ่ะอันแรกค่ะ ภาชนะ A มีน้ำสิบลิตร แสดงว่าถังนี้ทั้งหมดคิดว่าจะต้องอยู่ประมาณกี่ลิตรลูก
ส
เออ
สามสิบลิตร
อ่ามีเพื่อนบอกสามสิบลิตร เป็นไปได้ไหมดูนะ
ยี่สิบลิตรค่ะยี่สิบลิตร
นะ น้ำน้ำมันอยู่ประมาณครึ่งถังนะลูกเนาะน้ำสิบลิตรเนี่ยมันอยู่ครึ่งถังฉะนั้นทั้งถังเนี่ยมันควรที่จะประมาณยี่สิบลิตรค่ะ
สิบลิตรค่ะ
ตอบถูก
เออยี่สิบลิตรได้นะคะ อ่ามีเพื่อนตอบยี่สิบยี่สิบมาโอเคต่อไปค่ะ B B เนี่ย เขาบอกว่าน้ำที่เขาใส่ให้
สี่
B เนี่ยคือสองลิตรเนี่ยสองลิตรนะแสดงว่าทั้งถังเนี่ยมันจะมีความจุเท่าไหร่คิดว่า ทั้งถังมันจะมีความจุเท่าไหร่ น้ำที่ให้มาสองลิตรแล้วนะตรงนี้นะทั้งถังมันควรเท่าไหร่ลูก
ห้าลิตรค่ะ
สี่ลิตรใช่ไหมคะ
อ่ามีเพื่อนบอกว่าสี่ลิตรได้ไหมอืมสี่ลิตรครูปอว่ายังไม่โอเคเพราะว่าน้ำที่เขาให้มาสองลิตรอ่ะมัน
สิบลิตรค่ะห้าลิตร
มันไม่ครึ่งถังเนาะอ่ะมีเพื่อนบอกห้าลิตรอ่ะ
ห้าลิตร สิบลิตร
ห้าลิตรได้ไหมครูปอว่าก็ได้นะคะหนูจะใส่ห้าลิตรก็ได้หรือบางคนจะใส่สิบลิตรเหมือนครูปอก็ได้หรือบางคนบอกว่าสักเจ็ดสักแปดแล้วกันครูได้นะคะเพราะเขาบอกแล้วว่าคำตอบอาจแตกต่างกันเนาะขึ้นอยู่กับการวัดแต่ครูปอตีไว้สักประมาณสิบแล้วกัน เนาะเออ
ครูตอบเหมือนหนูเป๊ะ
เออต่อไป C C ก็คือขวดโค้กขวดนี้ใช่ไหมเหมือนขวดขวดน้ำใช่ไหมน้ำที่เขาให้มาเป็นหนึ่งลิตรค่ะ น้ำที่เขาให้มาเป็นหนึ่งลิตรแสดงว่าทั้งขวดเนี่ยมันควรมีความจุกี่ลิตรคะ
สี่ลิตรค่ะ
มีเพื่อนตอบสี่ลิตรมีใครตอบนอกเหนือจากนั้นอีกไหม
สี่ลิตร
ห้าลิตรได้ไหม
สามลิตรครับ
อ่ามีเพื่อนบอกสี่บอกห้า
เก้าลิตร
ถามว่าสี่ได้ห้าได้ค่ะสี่ก็ได้ห้าก็ได้
ห้าลิตรค่ะ
ผมตอบห้าลิตร
ได้ หกลิตรก็ได้อยู่นะแต่ว่าสิบไม่ได้นะคะเพราะว่าสิบอะมันจะเป็นของ B ไปแล้วใช่ไหมที่เราคาดคะเนกันไว้ใช่ไหมคะเออมันขวดมันไม่ได้เท่ากันนะลูกเห็นไหมความอ้วนความผอมมันไม่เท่ากันนะคะต่อไปค่ะอันสุดท้าย เครื่องดื่มดีห้าร้อยมิลลิลิตรเนี่ยมีน้ำอยู่ห้าร้อยมิลลิลิตรแสดงว่าคิดว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ลูกเดี๋ยวครูปอว่ามันก็
หนึ่งลิตรค่ะ
หนึ่งลิตรค่ะ
ถ้ามีเพื่อนบอกหนึ่งลิตร เออมันควรจะเป็น หนึ่งลิตรนะคะทำไมถึงเป็นลิตรล่ะเพราะว่าโจทย์ที่เขาให้มาวงเล็บเป็นลิตรนะลูกหนูจะต้องตอบเป็นลิตรนะคะ
หนึ่งลิตรค่ะ
อ่าตอบ หนึ่งพัน มิลลิลิตรได้ไหม
ต้องมีแก๊สโซลีนไม่ได้
ได้แต่หนูต้องเปลี่ยนให้เป็นหนึ่งลิตรนะลูกเพราะหน่วยเป็นหนึ่งลิตร โอเค อันนี้คือหน้าหนึ่งร้อยยี่
อันนี้มันเป็นลิตรอันนี้มันเป็นห้าร้อยมิลลิลิตร
สิบ นะคะ อืมหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อะวันนี้ถ้าใครทำมาถึงตรงนี้แล้ว สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรค่ะวันนี้จะไม่ม
การบ้านหน้าไหีนครับ
ไม่มีการบ้านค่ะถ้าหนูทำกับครูปอมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแต่แต่ แต่ฟังก่อนนะ แต่การบ้านจะเป็น Google Form ค่ะ การบ้านจะเป็น Google Form นะคะ แบบทดสอบบทที่สิบคือเรื่องของการชั่ง โอเคนะ เดี๋ยวครูปอจะส่งแบบทดสอบให้พร้อมกันกับคลิปที่อัดวันนี้นะคะ ฉะนั้นการบ้านในเล่มนี้ ทุกคนเห็นครูปอไหม การบ้านในเล่มนี้นะคะ อ่ะ การบ้านในเล่มนี้ การบ้านในเล่มนี้ การบ้านในเล่มนี้นะคะ การบ้านในเล่มนี้นะคะ จะไม่มีเนาะ จะไม่มีนะคะ เพราะว่าเราอะทำเสร็จกันไปแล้วใช่ไหม ตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสิบสามใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบสามสิ หนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบเจ็ด
อ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะจนถึงหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ
เจ็ด หก
เราจะไม่มีการบ้าน แต่เราจะมีแบบทดสอบท้ายบทที่สิบที่เราเรียนเสร็จไปใช่ไหม เกี่ยวกับเรื่องของการชั่งนะคะ โอเค เอาไว้เจอกันวันจันทร์นะคะ สำหรับนักเรียนที่มาโรงเรียน ใครที่ไม่ได้มาโรงเรียน เราจะย้ายจาก Google Meet ไปไลฟ์ Facebook แทน โอเคนะคะ ไว้เจอกันวันจันทร์เนาะ ทั้งที่บ้านและก็ที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ครูค่ะ